ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอีนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันนะครับ เยอรมันเมื่อวันจันทร์เจาะนะครับ เมื่อวานนี้เยอรมันเด่นเด้งบนล่างนะครับ ขอให้เดินไปวันที่ 3 ติดต่อกันเนาะ โอเคครับมาฟังการวิเคราะห์เยอรมันวันนี้นะครับ เยอรมัน ประจำวัน พุธที่ 10 นะครับ ก่อนต้องเกริ่นก่อนนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ และยิ่งถ้ากดกระดิ่งปุ๊บจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงเลยนะครับ และในแต่ละคลิปถ้ามีโฆษณาเข้ามารบกวนอย่ากดข้ามนะครับ เพราะว่า รายได้หลักผมมาจากการดูโฆษณาของพวกท่านจริงๆนะครับ โอเคนะครับ เยอรมัน สถิติเดินมา 2 วันแล้ว ขอให้เดินไปวันที่ 3 ติดต่อกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมคิดจากตัวปิดนะครับ ไม่ได้คิดจากตัวเปิด เมื่อวานเยอรมันปิด 9403 ผมว่า มันบวกกันได้ 3 แต้มบนล่าง อย่างเช่นวันจันทร์เยอรมันปิด 9133ไม่ขอประทานโทษ 9122 91 มา 0 เมื่อวานมา 0 แล้วก็2บวก2เป็น 4 เมื่อวานมา 4 แสดงว่า ผลบวกของบนล่างของหุ้นเมื่อวานน่าจะมาครับ ก็ชอบ 3993 ครับ ชอบ 9 มากกว่าเล็กน้อยครับ เจาะครับ 09 19 39 แล้วก็ 03 83 และเมื่อวานมา 3 แต้มบนล่างโอกาสที่จะเบิ้ลเป็นไปได้นะครับ ติด 3399 ไว้ครับ ร้อยหลัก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 ร้อย หลักร้อย หลักร้อยใส่ 3 ครับ เนาะพิจารณาดูครับ ขอให้เดินต่อเป็นวันที่ 3 ติดต่อกันนะสำหรับหุ้นเยอรมันนะครับแต่ผมดูแล้วคนคงเล่นน้อย คนไปเล่นรัสเซียเยอะครับ คนไปเล่นรัสเซียเยอะหรือยิ่งบางท่านเห็นโอ้โห เมื่อวันศุกร์อาทิตย์ที่แล้วเดี๋ยวเจาะเดี๋ยวแตกก็เลยยึดรัสเซียเป็นหลัก พยายามดูสถิติครับ ว่าอะไรเดินดี อาทิตย์ที่แล้วผมเดินดีหมดทั้ง3รัฐเนี่ย3รัฐเดินดีหมด ยิ่งอังกฤษแตกไป2รอบมีเยอรมันขี้เหร่ของเขาที่แล้วอะแต่ทีนี้เฉลี่ยแล้วรัสเซียเริ่มประเดินไม่สวย เยอรมันกับอังกฤษเด่นมาทั้ง2วันแสดงว่าไอ้สองคู่นี้น่าจะโอเคผมว่านะน่าจะโอเค โอเคนะครับพอดียุงกัด <laughs> ขอขอบคุณมากครับ